อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กดีสุดๆ ล่าสุดแม่หน่อยได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่น เป็นเด็กที่น่ารักมากๆจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเสียงดี ที่มาพร้อมพรสวรรค์ในการร้องเพลง ซึ่งในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมและโด่งดังเป็นอย่างมากเลย อีกทั้งยังน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ยังเป็นลูกสาวของบอสโจยมนินทร์หรือหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือผู้บริหารที่มากความสามารถนั่นเองค่ะ หากใครได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนถึงปัจจุบัน วันที่น้องประสบความสำเร็จในความฝันของน้องเป็นอย่างมาก ก็จะรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักและก็กตัญญูมากๆ น้องอุ๋งอิ๋งทำงานตั้งแต่ยังเด็กเลยค่ะ การพูดการจาการเข้าหาผู้ใหญ่ ก็ถือว่าน่ารักมากๆ ยิ่งใครรู้จักน้องอิ๋งดีนะคะ จะรู้ว่าน้องอิ๋งเป็นเด็กที่ขี้เล่นมากๆ เป็นเด็กที่น่ารัก อยู่ไหนก็มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ ชอบสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ หลังจากเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ทำให้แต่บอสโจนะคะ ภูมิใจมากๆในหลาย ๆ เรื่องเลย น้องอุ๋งอิ๋งเคยได้รับรางวัลลูกกตัญญูดีเด่นด้วยค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลขวัญใจสายหน้าฮ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเข้าชิง รางวัลหมอลำลูกทุ่งขวัญใจมหาชนค่ะ แน่นอนว่าน้องอิ๋งนะคะ ตอนนี้คะแนนพุ่งสูงมากๆ ซึ่งน้องอิ๋งนะคะน่ารักแล้วก็เป็นเด็กดี จนกระทั่งวันนี้นะคะ แม่หน่อยเป็นแม่แท้ๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นค่ะ ซึ่งก็เป็นคุณแม่ดีเด่นจริง ๆนะคะ เพราะว่าในวันที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาออดิชั่นกับบอสโจนะคะ คุณแม่หน่อยก็เป็นคนพาน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่ข้างๆตลอดค่ะ คอยดูแลคอย support กำลังใจให้อยู่เสมอ และทุกวันนี้นะคะ แม่หน่อยก็คอยตามน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปดูแลน้องอิ๋งในการแสดงของน้องอิ๋งทุกๆงานเลยนะคะ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแม่หน่อยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งยังเป็นเด็กที่อายุเพิ่งจะ 17 ปีเท่านั้นเองยังเป็นเด็กอยู่ แม่หน่อยก็ต้องห่วงใยลูกสาวเป็นธรรมดานะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจแม่หน่อยด้วยนะตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็ยินดีกับแม่หน่อยด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่น ซึ่งก็เป็นเพราะแม่หน่อยดูแลน้องอิ๋งได้มาเป็นอย่างดี สั่งสอนให้เป็นเด็กดีนะคะ จนทำให้แม่หน่อยได้รับรางวัลนี้ ก็ขอชื่นชมในตัวน้องอิ๋งด้วยนะคะ ที่เป็นเด็กดีให้พ่อกับแม่ เป็นเด็กที่เชื่อฟังทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากๆจริง ๆ ค่ะ อีกทั้งยังนะคะยังเป็นเด็กที่น่ารักสำหรับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน ซึ่งหากใครนะคะได้ติดตามน้องอิ๋งอยู่ตลอด ก็จะหลงรักแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ ซึ่งในตอนแรกนะคะแอดก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ตอนแรกนะคะก็ดูเหมือนเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ แต่พอได้ติดตามจริงๆ แล้วรู้สึกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่กตัญญูมากๆ น้องอุ๋งอิ๋งตอบแทนพระคุณทุกคนที่มีพระคุณกับน้องทุกๆ คนจริงๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนคอยซัพพอร์ตเด็กน้อยคนนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ